พอดีน้องเพิ่งไป Central Black Midnight Sale มา สวัสดีปีใหม่นะคะคุณพี่
เก่านะคะคุณน้อง
ใหม่นะคะคุณพี่ คุณพี่คะ อันนี้ของน้องค่ะ คุณพี่คะ
เก็บของขวัญดีๆ เอาไว้ให้ตัวเอง Central Black Midnight Sale มีของขวัญลดเยอะแยะเลย รีบหน่อยนะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคมนี้เท่านั้น แต่ถ้ายังออกไปไม่ได้ ใช้แท็กเป็นส่วนลดที่ Central App ได้นะครับ